รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะเรายังชมชอบชิมกับอาหารจีนแต้จิ๋วแท้ๆอยู่ในย่านเยาวราชนั่นเองนะคะอายุกว่า100 ปีแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นต้นตำรับของอาหารจีนแต้จิ๋วที่ขึ้นชื่อลือชาและเป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยเลยทีเดียวเรายังอยู่กับเจ้าของร้านนะคะคุณจารุวรรณชวลากุลและซ้อของเราสวัสดีค่ะซ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากใจดีมากเห็นบอกว่าเวลาลูกค้ามานี่มาดูแลกันเองเถ้าแก่ก็ลงมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดินรับออเดอร์กันเองเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ขยันเนาะแล้วซ้อไม่เปิดไม่คิดจะเปิดสาขายิ้มยิ้มที่อื่นเหรอคะทำไมอะคะ
ไม่ค่ะ <laughs> ที่นี่ก็พอแล้วค่ะ
แค่นี้ก็พอแล้วเนาะแล้วลูกก็มีตั้งหลายคนหลานก็มีตั้งเยอะไม่มีใครจะรับ
<laughs> ค่ะ ค่ะลูกก็มีกิจการทำอยู่แล้ว
ช่วงต่อแล้ว อื่นๆของตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลานมาช่วยทำ
อ๋ออย่างน้อยก็ยังวางใจได้ว่ายิ้มยิ้มจะยังอยู่ต่อไปว่ามีรุ่นหลานมาดูแล
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เมนูอาหารของเราที่นี่จะเป็นเน้นเรื่องของอาหารจีนแต้จิ๋วหมดเลยไหมคะ
แต้จิ๋วหมดเลยค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่มาที่นี่อาหารจีนไม่ผิดหวังแน่
ค่ะ
วันนี้เป็นเมนูสุดท้ายแล้วซ้อเอาอะไรมาแนะนำในรายการครัวอาเซียนคะ
ค่ะ หัวปลาเผือกค่ะ เป็นน้ำซุปอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
น้ำซุปกระดูกหมูเลยนะคะ
หัวปลาเผือกแต่เป็นน้ำซุปกระดูกหมูเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อูน้ำใสอ่ะ
ค่ะ
คือหนูว่านะอาหารแต้จิ๋วหนูทานมาวันนี้วันที่5แล้วหนูไม่เห็นความมัน อะไรของอาหารแต้จิ๋วดูนะคะท่านผู้ชมคะดูความใสของน้ำซุป
ค่ะ ปลาก็ต้องใช้ของสดๆเลยนะคะ
นี่ปลาอะไรคะ
ปลาจีนค่ะ
ปลาจีนไม่ใช่ปลาเผือกนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> เป็นปลาจีนค่ะ
<laughs> หัวปลานี่คือหัวปลาจีนนะคะแต่ว่านี่ที่พูดถึงเผือกมันคือ เผือกจริงๆก็คือหัวปลาต้มหัวปลาจีน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่เผือก
ใส่เผือกค่ะ
แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารจีนเนี่ย ความพิเศษจริงๆคือกระบวนการที่กว่าจะได้แต่ละอย่างมาคือเขามาดูไม่ได้มีของเยอะซับซ้อนแต่กระบวนการกว่าจะได้น้ำซุปพิถีพิถันกว่าจะเอาปลามาคัดเลือก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เผือกนี่ต้องเลือกด้วยไหมคะ
ต้องเลือกค่ะ ให้ร่วนๆ
อ๋อเผือกก็ต้องร่วนๆร่วนดีกว่าเหนียวเหนียวเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ร่วนดีกว่าค่ะ
อ๋อเพราะว่า
พอน้ำซุปต้มถึงสุดท้ายมันก็ข้นๆ อร่อย
อ๋อเพื่อให้เผือกมันเหมือนละลายอยู่ในซุปไปด้วยเลยอ๋อเข้าใจแล้วงั้นหนูชิม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ชิมเลยดีกว่า นี่นะคะน้ำซุป อร่อยจัง โอ้โหอร่อยมากเดี๋ยวขอหนูขอทานเผือกซ่อมบอกร่วนๆ
ค่ะ
ไหนอยากจะอ้าปากให้ดูมันก็ดูไม่สุภาพนะคะคือละลายอ่ะ เผือกเอาปากปุ๊บมันละลายเลยอ่ะ
ค่ะ
มหัศจรรย์มาก หนูเห็นอะไรถ้วยนี้มันคืออะไรคะ
เต้าเจี้ยวค่ะจิ้มปลา ไว้จิ้มปลาค่ะ
อ๋อไว้แปลว่า
ค่ะ
ควรจะเอาเนื้อปลาออกมา
ค่ะแล้วก็จิ้มกับเต้าเจี้ยว
แล้วก็มาจิ้มกับเต้าเจี้ยวโอเคเอาละหนูจะเอาเนื้อปลาออกมาอุ๊ยปลาก็
ค่ะ
ยุ่ยแล้วนะคะเนี่ย
ค่ะ
จะคีบไม่ติดละจิ้มเลยนะคะ
จิ้มเลยค่ะ
จิ้มเลยจิ้มนี่คือมีเต้าเจี้ยวกับอะไรอยู่ในนี้บ้างคะเนี่ย
กับมีพริกขี้หนู
พริกขี้หนูกระเทียม
ค่ะ ค่ะมะนาว
น้ำซุปเปล่าๆกับข้าวได้เลยอร่อยมากเลยชอบชอบชอบอร่อยจริงๆสำหรับยิ้มยิ้มภัตตาคารนะคะเมนูมา5วัน
ค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยสักวันเดียวสมกับเป็นภัตตาคารอาหารแต้จิ๋วเก่าแก่ของเมืองไทยจริงๆว่าขอบคุณมากๆสำหรับอาซ้อจารุวรรณชวลากุลนะคะเจ้าของยิ้มยิ้มภัตตาคารถนนท่าสายเยาวราชขอบพระคุณมากค่ะซ้อค่ะ หมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้วใครอยากมาชิมมาชิมได้นะคะ 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงและ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
แม่บอกว่าผักมีประโยชน์นะ
เสร็จแล้ว
รู้แล้วทำไมไม่กินล่ะ กินอยู่น้ำมันเต้าหู้นี่
CP เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผักมีวิตามิน A B2 และโอเมก้า 3
ผักมีประโยชน์รู้ไหม รู้แล้ว
ที่ 7-Eleven